คุณป้าคะ มีคนหมดสติอยู่ตรงนั้นนะคะ
ไหนไหนไหนลองพาป้าไปดูซิ
ตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ
ป้าเคยอบรมการปฐมพยาบาลเผื่อช่วยเขาได้
ตรงเนี้ยค่ะ
คุณ
คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ
สงสัยคนไข้หมดสติช่วยเรียก1669แล้วก็ขอเครื่อง AED มาที่ใกล้ที่สุดเลยนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูติดต่อให้ค่ะ ฮัลโหล1669ใช่ไหมคะ พอดีมีคนหมดสติอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คนไข้ไม่หายใจ สงสัยภาวะหัวใจหยุดเต้น คงต้องช่วยทำ CPR คลำหาจุดลิ้นปี่ วางมือเหนือขึ้นมาทางศีรษะ2 นิ้ว วางส้นมืออีกข้างตรงกลางหน้าอก จากนั้นให้ประกบมืออีกข้างวางบนหลังมือ แขนตึงหลังตรงโน้มตัวไปข้างหน้า ให้แขนอยู่ในลักษณะตั้งฉากกับพื้น กดลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตรหรือหากไม่แน่ใจให้กดลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยอัตราเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาทีในทุกครั้งที่กดควรปล่อยให้หน้าอกคืนตัวสุดทำต่อเนื่องจนครบ2 นาทีและทำการประเมินผู้ป่วยโดยไม่ควรหยุดกดหน้าอกนานเกิน10 วินาทีในระหว่างที่รอเครื่อง AED มาถึง
เครื่อง AED มาถึงแล้วค่ะ
ช่วยกดปุ่มเปิดเครื่องให้ด้วยค่ะ
เครื่องทำงานปกติ ตั้งสติไว้ตรวจการตอบสนองของผู้ป่วย ติดแผ่นอิเล็กโทรด
ขอแผ่นอิเล็กโทรด2 แผ่นค่ะ
ค่ะ
แผ่นแรกช่วยติดไว้ที่ไหปลาร้าซี่ขวาค่ะ
ค่ะ
แผ่นที่2ช่วยติดที่ซี่โครงด้านซ้ายค่ะ
ค่ะ ติดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยที่กำลังทำการวิเคราะห์ แนะนำให้ทำการช็อก ห้ามแตะต้องผู้ป่วยกดปุ่มช็อก
อย่าเพิ่งกดปุ่มนะคะ
ค่ะ
1ฉันถอย2คุณถอย
ค่ะถอยค่ะ
3ทุกคนถอยค่ะ
ทุกคนถอยแล้วค่ะ
ช่วยกดปุ่มตรงกลางให้ด้วยค่ะ
ผู้ป่วยได้รับการช็อกให้เริ่ม CPR
คุณป้าคะคนไข้ฟื้นแล้วค่ะ
คุณ เดี๋ยวเราช่วยจับคนไข้ตะแคงข้างซ้ายเพื่อรอรถพยาบาลนะคะ
ค่ะ ยกแขนซ้ายแล้วค่ะ
โครงการการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานสำหรับผู้พิการทางสายตา โดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ นักแสดง อาจารย์ธนาพันธ์ เขาสิม อาจารย์โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ นางสาวฟ้าใส โกศลจิต และนายชานนท์สืบกลาง นักศึกษาฉุกเฉินการแพทย์